อีกที่หนึ่งเป็นงานประจำปีโอ้โหท่านผู้ชมคะ งานประจำปีที่นี่ต้องติดตามนะคะเพราะว่าเขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวล่ะค่ะสำหรับงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกตอนนี้ทางคณะกรรมการจัดงานเตรียมประชุมแล้วนะคะสำหรับการจัดงานเฉลิมฉลอง 30 ปีที่ยูเนสโกได้มีการขึ้นทะเบียนค่ะขึ้นทะเบียนให้มรดกโลกนะคะอยุธยาเป็นเมืองมรดกโลกแล้วก็มีมติปรับกำหนดจัดงานค่ะกำหนดการนะคะในการจัดงานคือวันที่ 17 ถึง 26 ธันวาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ โดยคุณสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะคะสำหรับการประชุมคณะกรรมการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี 2564 เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมของกิจกรรมนะคะที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 10 ถึง 19 ธันวาคมนะคะที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเกี่ยวกับประเด็นนโยบายรัฐบาลด้านการท่องเที่ยวสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ภายในงาน โดยในงานเนี่ยมีกิจกรรมที่น่าสนใจกว่า 17 กิจกรรมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมร้านกาชาดกิจกรรมเวทีกลางกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงตลาดย้อนยุคถนนกินเส้นกินกุ้งและที่สำคัญขบวนแห่ประวัติศาสตร์นะคะ
ครับ อืมครับ
ซึ่งท่านรองผู้ว่าท่านก็บอกว่าทั้งนี้การจัดงานนั้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบ 30 ปีที่คณะกรรมการมรดกโลกแห่งองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม รวมถึงเป็นการดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลในการเดินหน้าเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวระยะที่ 3 ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจต้องเดินหน้าควบคู่กับการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ